สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ถึงรอบเก็บผักอีกแล้วนะคะ รอบนี้สิบกว่าโลนะคะ ไม่เยอะ อันนี้ปัตตาเวียนะคะ ต้นไม่ใหญ่ นี่ให้ดูให้ดู green oak green oak รอบนี้ประมาณต้นละ เอ่อหกเจ็ดต้นเจ็ดต้นโลนะคะ รอบนี้เนี่ยประมาณประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็น green oak วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องมือใหม่อยากปลูกผักสลัดนะคะ มือใหม่หาตลาดยังไงนะคะ ในส่วนของแอมเองเนี่ย เอ่อ เริ่มแรกเลยก็ ไม่ได้คิดว่าจะขายในหมู่บ้านหรอกนะคะ เพราะว่า ถ้าคิดว่าขายในหมู่บ้านนั้นน่าจะยากหน่อย เพราะว่า ส่วนมากแล้วคนคนแถวบ้านแอมอะ บ้านเพื่อนๆเป็นยังไงไม่รู้นะ แต่ในแถวบ้านอะมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่กับผักสลัดอะไรเงี้ยยังไม่เป็นที่นิยมอะไรเงี้ยนะคะ จะจะส่วนมากจะนิยมพวกผักไทยอะไรนี้มากกว่านะคะ ในส่วนของเราจะเน้นขาย ออนไลน์นะคะ ขายในกลุ่ม ของกินในของอำเภออะไรเงี้ยแล้วก็จะไปส่งไกลหน่อย แต่ว่าแต่ว่าก็คือหมดทุกรอบอะพอโพสต์ปุ๊บก็หมดปั๊บเลย อย่างถ้ามีกลุ่มไลน์กลุ่มไลน์หมู่บ้านอะไรอย่างนี้เราก็สามารถไปเจาะได้นะคะ เพื่อเพื่อที่จะหาฐานลูกค้าดูก่อน แต่ว่าอันดับแรกเราต้องรู้ เราต้องเล็งหรือว่าตั้งเป้าหมายไว้ก่อนว่าเราจะ เจาะกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนนะคะ ในส่วนของ ตอนแรกเนี่ยจะเน้นกลุ่มแม่ค้าผักสลัด ไม่ไม่ไม่แม่ค้าสลัดโรสิ เออแม่ค้าสลัดโรนะคะ แรกๆก็ มีอยู่บ้างขายไม่ได้บ้างก็มีแจกก็มีเหมือนกัน แต่พอช่วงหลังๆเนี่ย ก็ ไปตลาดนัดด้วย แล้วก็มีสติกเกอร์ โปรโมทร้านของตัวเองด้วย แปะสติกเกอร์ไปลงตลาดนัด แล้วก็มี ทำคลิปทำอะไรต่างๆลงในเฟซในโซเชียลเพื่อเป็นการ present ตัวเองด้วยนะว่าเออเราปลูกผักนะ แล้วเราก็ต้องมีจุดจุดยืนของตัวเองด้วยว่าจุดเด่นของตัวเองอะว่า จุดขายของเราจะเป็นผักปลอดสารพิษ หรือว่าเป็นอะไรเราก็นำเสนอไปนะคะ แล้ว แล้วแล้ว หลังๆเนี่ยลูกค้าก็จะเริ่มเข้ามาหา ก็จะเริ่มมีลูกค้านะ ช่วงนี้ขายไม่พอนะคะ แต่ว่านั่นแหละ ของอันได้แค่อยู่ที่โลร้อยโลร้อยทั้งปีนะคะ ส่วนของคนอื่นเขาได้โลร้อยยี่แหละ ช่วงนี้นะสลัดอะ ช่วงเดือนกุมภามีนาเนี่ยมันปลูกยากนะคะ ก็เลย ก็เลยค่อนราคาค่อนข้างดีอยู่ แต่ว่าแม่ค้าก็เยอะเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้แม่ค้าสลัดก็เริ่มเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นก่อนที่จะ ลองหรือว่าอันนี้อันนี้เราก็ต้องดูตลาดก่อนก่อนที่เราจะทำแล้วก็เราก็ต้องดูด้วยว่าเราชอบหรือเปล่านะคะถ้าไม่ชอบนี่ก็ทำยากเพราะว่ามันเป็นงานละเอียดด้วยนะคะ มันเป็นงานละเอียดแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะมันต้องตากแดดด้วยนะคะปลูกผักเพราะฉะนั้น มือใหม่ก่อนที่จะจะลองดูหรือว่าอยากจะลองปลูกดูเนี่ยก็ลอง ลองลองดู นิดหน่อยก่อนก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าจะปลูกขายอ่ะเราจะต้องหาตลาดก่อนนะคะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตามกระแสนะคะแต่ว่าเราจะต้อง ตั้งเป้าหมายไว้ก่อนว่าเออเราจะ เจาะตลาดเจาะลูกค้ากลุ่มไหนแล้วเราจะถ้าปลูกแล้วเนี่ยเราจะไปขายที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแนะนำให้ไปถ้าหาตลาดไม่ได้จริงๆลงตลาดนัดเลยนะคะ ลูกค้ามีหลากหลายอยู่แล้วขายได้อยู่แล้วผักสลัดนะคะเพราะว่าช่วงนี้คนรักสุขภาพอะเยอะนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวว่าแม่ค้าเยอะผักเยอะจะขายไม่ได้แต่ว่านั่นแหละเราก็ต้อง มีจุดขายจุดเด่นของตัวเองก็คือจะเน้นผักปลอดสารหรือว่าจะเน้นราคาอะไรอย่างนี้ก็ก็ว่ากันไปนะคะเราก็จะต้องมีจุดขายเป็นของตัวเองด้วย อันนี้ครึ่งโล